ครับวันนี้เรามาดูการย้าย LINE จาก iPhone เครื่องเก่าไป iPhone เครื่องใหม่แบบง่ายๆกันนะครับ สำหรับท่านไหนที่มี iPhone เครื่องใหม่เนาะอยากย้าย LINE นะครับขั้นแรกก็โหลด LINE ในเครื่องใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ไปที่โปรไฟล์เรานะครับขั้นแรกเราจะต้องทำการสำรองข้อมูลก่อนนะครับเนี่ยมันจะมีคำว่าสำรองข้อมูล การสำรองข้อมูลตัวนี้มันจะสำรองเข้า iCloud นะครับเราก็ทำการกดสำรองข้อมูลได้เลย การสำรองข้อมูลมีประโยชน์ก็คือเวลาเราเข้าเครื่องใหม่แล้ว มันจะให้เราดึงกลับมาตอนที่เราเข้าเครื่องใหม่นะครับ ทีนี้มันจะให้เราตั้งรหัสสำหรับในการดึงข้อมูลก็ตั้งไปเลยนะครับตอนนี้ตั้งง่ายๆ 1 2 3 4 5 6เห็นไหมแบบเนี้ยจากนั้นก็กดบันทึกครับ เสร็จแล้วก็จะทำการสำรองข้อมูลทีนี้ ข้อมูลการสำรองเนี่ยจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับเน็ตนะครับ แล้วก็ข้อมูลในไลน์เนาะแล้วก็ปล่อยมันทำไปจนเสร็จนะครับ ทีนี้ในช่วงที่มันกำลังสำรองอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องใหม่กัน เครื่องใหม่ของเรานะครับ ก็เข้าที่ LINE เลย เสร็จแล้วนะครับ เวลาเราเข้า LINE ใหม่เนี่ยก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ให้เรากดเข้าสู่ระบบครับทีนี้ จากนั้นมันจะมีหลายแบบเลยให้เราเลือกเป็น QR code นะครับ QR code จากนั้นเขาบอกว่าก็คือให้สแกน QR code นะครับ เพื่อทำการย้าย LINE นั่นเอง ก็ทำการกดเลยครับทีนี้สแกนตัวนี้ แล้วก็กดตกลงนะครับ อนุญาตให้ตัวแอปมันสามารถเข้าใช้งานพวกกล้องพวกข้อมูลในเครื่องได้อะไรพวกนี้นะ ก็เลือกตามนี้เลย จากนั้นตัว2 QR code จะโผล่ขึ้นมา ทีนี้มาดูที่เครื่องเก่าครับ เครื่องเก่าหลังจากสำรองเสร็จเราก็กลับมาที่หน้าหลักนะครับ หน้าหลักเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ หน้าแรกเลย กดเข้ารูปโปรไฟล์เรานะครับ รูปเฟืองเนี่ย จากนั้นนะครับให้เราดูตรงนี้นะเนี่ยมันจะมีเขา QR code สำหรับย้ายข้อมูล จากนั้นมันจะสร้าง QR code ขึ้นมาครับ เราก็นำเครื่องใหม่นะครับ มาทำการส่อง QR code เลย พอส่องเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ มันจะเด้ง pop up ขึ้นมาให้เรากดตกลงนะครับเนี่ยแล้วก็กดยินยอมในการย้ายจากนั้นนะครับ ตัวแอปก็จะเด้งให้เราใส่รหัสล็อกหน้าจอเพื่อยืนยันการย้ายนะครับ แล้วก็ใส่รหัสล็อกหน้าจอของเรา เสร็จเรียบร้อยจะเห็นว่าบัญชีเราเด้งมาอีกเครื่องหนึ่งเลยเห็นไหมจากนั้นทำไงต่อครับเนี่ยมันจะทำการดึงข้อมูลกลับมานะครับ ตัวนี้เครื่องเก่าก็จะเห็นว่ามันเด้งออกเลยนะครับ เพราะว่า LINE เนี่ยมันสามารถใช้ได้แค่บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้กำลังเรียกคืนค่าข้อมูลเห็นไหมครับในเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันเรียกคืนกลับมานะครับ พอมันเรียกข้อมูลเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้าสู่การใช้งานได้เลย ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เราก็สามารถใช้ LINE ของเราในเครื่องใหม่ได้เลยทีนี้